โอ้มันไม่หน่อยๆแล้วกำลังขึ้นนะกำลัง กำลังกำลัง ถั่วแร่ถั่วแร่ พูนทางบนแห่ง เนี่ย แค่ห้ากระไดทากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้นสแกกังแค่ห้ากระไดทากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้นสแกกัง อันนี้เจี๊ยบก็ของพี่สาวนะคะไม่ใช่ของสุนันท์ของสุนันท์ต้องรอ พอดีสุนันท์กลับ ลูกไงพอดีเก็บได้พอดี เพื่อนเพื่อน อันนี้ คุณแม่กำลังแบ่ง ถั่ว ให้ ลูกๆไปกินนะคะ ถั่วเลยนะ เพื่อนเพื่อน อันนี้ คุณแม่กำลังแบ่ง ถั่ว ให้ ลูกๆไปกินนะคะ ถั่วเลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะพอดีได้เก็บพอดีเลยเนี่ย อืมร้ายขนาดเลย เยอะมากเลยรอบต่อไป <laughs> อืม กำลัง กำลังขึ้นอีกรอบหลังอันนี้ให้พี่สาวไปก่อน คุณย่าก็น่ารักนะลูกเต้ามาบ้านที่ไรก็ขนของให้ไปกินตลอด มีกระเจี๊ยบพอดีสุนั้นกลับ ลูกไงพอดีเก็บได้พอดี แตง แตงแตงไทยกับพ่อได้ออกหน่วยมั้งเนี่ยยังไม่แต่ดอก เหมือนเดิม จ้ะ หลายเด้พี่น้องมันบ่แม่นว่าหน่อยๆได้ไหมเพราะสิดีเลยฮอดฮอดสุรันสุนันกับ แตง แตงแตงไทยกับพ่อท่านออกหน่วยมั้งเนี่ยยังไม่แต่ดอก ก่อน สุนันรอรอบหลังสุนันยังไม่กลับ
รอให้มันโต
รอให้มันโตก่อน ย่าบอกว่าสุนันต้องรอให้มันโตก่อนน่ะสุนันรอกำลังไง ของสุนันต้องรอเก็บรอบต่อไปเนี่ย ถั่วแหล่ย่าปลูกไว้ แค่ห้าก็ได้ทากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้นสแกกัง ถั่วแหล่ถั่วแหล่ พูนทางบนแห่ง เนี่ย แค่ห้าก็ได้ทากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้นสแกกังเหมือนเดิม เดี๋ยว หลายเด้อพี่น้องมันบ่แม่นว่าหน่อยๆเด้อ เพราะสิดีเลยฮอดฮอดสุรันสุนันกลับสุนันกลับบ้านพอดีได้เก็บพอดีเนี่ย ทั่วแหละ เดี๋ยวเอาไปจู้หมูตำกินอยู่กรุงเทพอยู่ ถ่าเด้อผู้ใดอยู่ พอดีสุนันกลับ ลูกไงพอดีเก็บได้พอดี พี่น้องเด้อถั่วแหล่เบิ่งในย่าปลูกถั่วแหล่ไปโอ้ยเบิ่งในหลายขนาดเฮ็ดสองกล่องของสุนันบ่ทันได้ดอกสุนันบ่ทันได้กลับอันนี้ให้พี่สาวคนตัวพี่สาวคนรองไปก่อนอันนี้เจี๊ยบว่าของพี่สาวนะคะไม่ใช่ของสุนัน ของสุนันต้องรอ แค่ห้าก็ได้ทากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้นสแกกังเหมือนเดิม เดี๋ยว หลายเด้อพี่น้องมันบ่แม่นว่าหน่อยๆเด้อ เพราะสิดีเลยฮอดฮอดสุรันสุนันกลับ เพื่อนเพื่อน วันนี้ คุณแม่กำลังแบ่ง ถั่ว ให้ ลูกๆไปกินนะคะ ถั่วแหล่แล้วพอดีสุนันกลับ ลูกไงพอดีเก็บได้พอดี แค่ห้าก็ได้ทากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้นสแกกัง เพื่อนเพื่อน วันนี้ คุณแม่กำลังแบ่ง ถั่ว ให้ ลูกๆไปกินนะคะ ถั่วแหล่แล้ว แตง แตงแตงไทยกับพ่อท่านออกหน่วยมั้งเนี่ยยังไม่แต่ดอก เพื่อนเพื่อน วันนี้ คุณแม่กำลังแบ่ง ถั่ว ให้ ลูกๆไปกินนะคะ ถั่วแหล่แล้ว เพื่อนเพื่อน วันนี้ คุณแม่กำลังแบ่ง ถั่ว ให้ ลูกๆไปกินนะคะ ถั่วแหล่แล้วอันนี้เจี๊ยบว่าของพี่สาวนะคะไม่ใช่ของสุนัน ของสุนันต้องรอ รอบต่อไป กำลัง กำลังขึ้นสุนัขกลับบ้านพอดีได้เก็บพอดีเนี่ย ทั่วแหละ เดี๋ยวเอาไปจู้หมูตำกินอยู่กรุงเทพอยู่ หาเด้อผู้ใดอยู่ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะกำลังไง ของจุนั้นต้องรอเก็บรอบต่อไปเนี่ย ถั่วแหล่หญ้าปลูกไว้ แตง แตงแตงไทยกับพ่อได้ออกหน่วยมั้งเนี่ยยังไม่แต่ดอก โอ้อันนั้นมันไม่หน่อยๆแล้วกำลังขึ้นนะกำลัง กำลังกำลัง เนี่ย รอบต่อไป กำลัง กำลังขึ้นนะกำลังไง ของจุนั้นต้องรอเก็บรอบต่อไปเนี่ย ถั่วแหล่หญ้าปลูกไว้ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสุนัขกลับบ้านพอดีได้เก็บพอดีเนี่ย ทั่วแหละ เดี๋ยวเอาไปจู้หมูตำกินอยู่กรุงเทพอยู่ หาเด้อผู้ใดอยู่ พี่น้องเด้อถั่วแหล่เบิ่งในย่าปลูกถั่วแหล่ไปโอ้ยเบิ่งในหลายขนาดเฮ็ดสองกล่องของสุนันบ่ทันได้ดอกสุนันบ่ทันได้กลับอันนี้ให้พี่สาวคนตัวพี่สาวคนรองไปก่อนอีกรอบหลังอันนี้ให้พี่สาวไปก่อน คุณย่าก็น่ารักนะลูกเต้ามาบ้านที่ไรก็ขนของให้ไปกินตลอด มีกระเจี๊ยบ แตง แตงแตงไทยกับพ่อได้ออกหน่วยมั้งเนี่ยยังไม่แต่ดอก ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะแค่หากระไดทากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้นสแกกังรอบต่อไป กำลังกำลังขึ้น อันนี้เจี๊ยบว่าของพี่สาวนะคะไม่ใช่ของสุนันท์ของสุนันท์ต้องรอ พี่น้องเด้อถั่วแหล่เบิ่งในยาปลูกถั่วแหล่ไปโอ้ยเบิ่งในหลายขนาดเฮ็ดสองกล่องของสุนันท์บ่ทันได้ดอกสุนันท์บ่ทันได้กลับอันนี้ให้พี่สาวคนตัวพี่สาวคนร่องไปก่อนแค่ห้าก็ได้ทากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้นสแกกังพี่น้องเด้อถั่วแหล่เบิ่งในยาปลูกถั่วแหล่ไปโอ้ยเบิ่งในหลายขนาดเฮ็ดสองกล่องของสุนันท์บ่ทันได้ดอกสุนันท์บ่ทันได้กลับอันนี้ให้พี่สาวคนตัวพี่สาวคนร่องไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะรอบต่อไป กำลังกำลังขึ้นพี่น้องเด้อถั่วแหล่เบิ่งในยาปลูกถั่วแหล่ไปโอ้ยเบิ่งในหลายขนาดเฮ็ดสองกล่องของสุนันท์บ่ทันได้ดอกสุนันท์บ่ทันได้กลับอันนี้ให้พี่สาวคนตัวพี่สาวคนร่องไปก่อนเหมือนเดิม เดี๋ยว หลายเด้พี่น้องมันบ่แม่นว่าหน่อยๆได้ไหมเพราะสิดีเลยสิฮอดฮอด